นี้เรามากินเกาเหลากันนะคะ
ดำดำ
นะ เลวแม่งเลวเสมอต้นเสมอปลายต้องให้ได้ด่าถึงจะย่อยใช่ไหมอาหารมึงอ่ะ
แล้วก็อ้วนอีกต่างหาก
เฮ้ยมึงวางเลยดูดูมันดูมันเดี๋ยวตบด้วยฝ่ามืออันนี้เกาเหลาของเราเกาเหลาเนื้อแต่ดูมัน
โอ้ย
นี่
ไปแย่อะไรเนี่ยน้ำกระเด็น
นี่ข้าวหน้าเป็ดเหรอใส่น้ำดิให้มันดูมีสีสันใส่น้ำใส่น้ำเหยินใส่น้ำ
โอ้ย ไม่ได้กินเก๋ว่ะ
เดี๋ยวรอรอเหยินใส่น้ำก่อน
ไปกินอันเดิมเลย
ดูดิ
นำเสนอครับ อ่าเอาเบอร์โทรมาติดต่อผมเฉพาะสาวๆนะครับเดี๋ยวจะซื้อให้รับประทานนะครับ
เทน้ำ ปากพูดมือทำ เดี๋ยวตบพุ่ง
การกินข้าวหน้าเป็ดนะต้องใส่น้ำหมดเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
อันนี้เน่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 ใส่น้ำแล้วใส่น้ำดำใส่ใส่โอ๊ยมึงจะจะเจ้าทำไมหืมกระเด็นกระดอน
แล้วก็
สันดาน
ใส่ซีอิ๊วดำ
อยู่ดำ
ออกเปรี้ยวๆนิดๆกินแล้วเป็ดมันจะละลายในปาก
เปรี้ยวๆนิดๆกินแล้วแปะละลายน้ำปลามาเทอย่างงี้ได้เข้ากล้องเอาเร็วเร็ว
อย่าใส่เยอะนะเปรี้ยว
ไม่รู้มึงกินเองเฮ้ยมันเยอะไม่ใช่เหรอนะ
อ๋อ
ครึ่งถุงแล้วน่ะแล้วดูดิผักก็ไม่มีเมื่อไหร่มันจะกินผักสักที
ไอ้หน้าเป็ดอ่ะ
ฮะ
ผักก็ไม่กิน
เป็ดบ้าอะไรนะก็หมูกรอบแล้วดิ
นี่ไงยังไม่ได้แกะไม่รู้
ไหนดูดิ
อ่าเดี๋ยวให้ดูตอนนี้กำลังสับสนกันใหญ่
ไหนเป็ด เป็ดปากว่ะ เออไม่เกี่ยวเลย
เอาแล้วเป็ดกับหมูกรอบตอนนี้เป็ดกับหมูกรอบตีกันนะคะไอติ๋วสั่งอะไร ติ๋วไม่สั่งติ๋วกินอะไรวะ
ไม่บาง
แต่น้ำมันอันเดียวกันใช่ไหมเมื่อกี้
ชิมนี้
น้ำคนละอย่างกัน
มาใกล้ๆฝ่ามือพี่คาดหน่อยดิอ่ะชิม
เที่ยวน้ำถูกแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่เอาน้ำถูกแล้ว
แซ่บเวอร์ อร่อยไหมไม่ได้อร่อยไม่ได้อร่อยไม่อร่อย
อืม
เอ๊ะไม่เห็นเลยมาใหม่ได้เตี๋ยวทำไม
ไป เอา กิ๊กกิ๊กอันนี้กิ๊กผม
เงยเดี๋ยวมือผัวเขามาเตะหัวทิ่มบ่อ นี่ของเรา นับลูกชิ้นไว้แล้วนะคะเรานับลูกชิ้นไว้แล้วเพราะเราเผลอไม่ได้เผลอหมามันไอ้ยันสันดานไปแล้วค่ะเดี๋ยวลูกชิ้นหาย
ใส่เปรี้ยวๆอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วกินก่อนเดี๋ยวลูกชิ้นหายเหยินจ้องลูกชิ้นตลอดเลย
แก้มมันจะอร่อย
ข้าวหน้าเป็ดนี่เท่าไหร่เนี่ย
นิสัยไม่ดี
สี่สิบเหมือนกัน
ตอนที่อยู่โพธิ์ทองเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่เคย
โอ๊ยมันกด stop ไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นไร